สวัสดีครับ วันนี้มาส่งรถครับ ปลั๊กไฟ120ธรรมดา ไปทางนี้เหรอ ไหนอะ ใช่ไหมโอ้ไปทางนี้ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ้านอะไรนี่ โครงการถนนในหมู่บ้านหนองขอน จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่อยู่กระสังเนี่ยโอ้โห บ้าน ทางแคบมากเลย อู้ พอเมื่อกี้ลั่นตุ๊บๆเลย โอ้โห ตากข้าวครับ เอา ไปจากไหนหน่อยนี่ ดีนะที่พอมีทางให้รถวิ่งอยู่ อันนี้มาส่งมา เขาจ่ายเงินผมแค่10,000 บาทเอง เนี่ยจ่าย10,000 บาท แล้วผมก็มาเอาข้างหน้าครับเนี่ย เอารถมาเลยครับแล้วก็มาเอาที่นี่เลย ก็ส่วนมากก็ผมขายรถผมก็จะประมาณนี้ครับ คันที่แล้วไปนครนายกก็ไปเอาเงินที่นู่นเลย อย่าตกใจเด้อเดี๋ยวปั๊มลมผมตัดจะตกใจเด้อ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับโอ้ยเหยียบข้าวนิดหน่อยวะไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันสุดวิสัยจริงๆ น่าจะอยู่ข้างหน้านั่นแหละบ้านเขาครับ เฮงเฮงมันหมานเด้อครับเด้อ เจ้าของคนใหม่หมานมันหมาน ให้ได้ลูกได้หลานคลอดลูกอีก เรื่อยๆ กดเลย โอ้ทุกคนครับมาตรงข้างโรงเรียนครับนี่ โดมหนองขอนกระลุงโอ้นี่เด้อนี่เด้อ มาเดี๋ยวนี้เด้อ FC เด้อนี่ ข้างโรงเรียนเลยนน อู้ซาเล้งมาขายหยังนั่นน่ะนะ เออ โอ้ตรงนี้สระน้ำหมู่บ้านนี่ เหมือนขุดยังไม่เสร็จเลยเนาะตรงนั้น เห็นมีเห็นดินอยู่เห็นต้น ไอ้ต้นอะไรนะ ต้น ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกเดิมเกาะเดิมเกาะนะ โอ้หมู่บ้านนี้ใหญ่ใช่ไหมเป็นสองหมู่บ้านบ่ แล้วเรา มันมีฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ดีเนาะ ใช่ล่ะ ใช่เจ้าของเราล่ะ โลมองไหนเนาะ ไหน อู้เลี้ยวนี่เหรอ เสี่ยนุ้ยเสี่ยนุ้ย เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ คนดังอำเภอกระสัง โอ้โห ทาง โคตรแคบอ่ะ โคตรแคบอ่ะ โคตรแคบเลย โอ้โห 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 โอ้โห
ไป
โอ้ ไกลอยู่ด้วยนี่ โอ้ บ้านใหญ่อยู่ดินี่ นี่รถดำนี่น่าจะวิ่งกับ คันนี้เลยนี่ ดำ โอ้ บ้านใหญ่อยู่ครับ บ้านหนองขอนครับ หมู่บ้านนี้สะอาดสะอ้านมากเลย ดูไปแล้วสะอาด นี่ทำกำแพงไว้เลย ยังไม่มีบ้านครับ สร้างกำแพงไว้ก่อนครับ ที่ฝรั่งหรือเปล่า ใช่ล่ะเราไปทางไหนแล้วเหรอ ไปทางไหน เอา ไปทางไหนเอา
ขวา ขวา
ขวาดิ เอา พวกเข้ามาลึกเหมือนกันนี่หว่า
นู่นใช่ไหมนะ
โอ้ เขาซื้อเทรลเลอร์ไปแล้ว โอ้ หรือเขามีรถเกี่ยววะ ไม่ใช่เขามีรถเกี่ยววะ
น่าจะ
ไม่นะ รถเทรลเลอร์ไม่มีบันไดดิ เนาะ
หรือเป็นบันไดแบบชัก ก็ไม่ใช่
ไม่นะ โอ้ มีเทรลเลอร์ มีรถดำ
ขาดไมโคร
ขาดแมคโคร มีเทรลเลอร์แล้ว แกก็ซื้อเทรลเลอร์ไว้แล้ว น่าจะเคยมีแมคโครหรือเปล่า ว่าเทรลเลอร์ มีโรงจอดอย่างดีเลยว่ะ
น่าจะเคยมีรถไถเก่า
เนาะ มีโรงจอดอย่างดีเลย
พอดีรถกระชอง
โอ้ มีคนเฒ่าคนแก่มารอเลยว่ะ โอ้ น่าจะมาถึงนี่น่าจะเส้นเลยนะนี่ ฮะ มาถึงน่าจะเส้นเลยนะนี่ โอ้รถดำ
มาเต็มเลย
ฮะ
ตรงเลย
ไม่มีรถเกี่ยวหรอกนี่เทเลอร์ไม่มีบันไดเลย
โอ้ยอะไรปิ้นเนาะต่อไป
โอ้คนเฒ่าคนแก่มารอเลยนี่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  นี่เดี๋ยวพาดูนี่เขาเตรียมรอไว้แล้วนี่ เตรียมไหว้เลยด้วยนี่ นี่ โอ เคครับเดี๋ยวเอารถลงก่อนเดี๋ยวพาชมครับ ไป เราลงไปแกะ โอเคครับเอารถลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้เราถอยก่อน เชนุ้ยขยับรถให้หน่อยวะ เดี๋ยวผมไม่ถอยเทเลอร์เข้าตรงนี้ พี่แอบตรงนู้นก็ได้ แล้ว ถอยเข้าตรงนี้เด้อ
ในหน้ามันก็ในหน้าจีเจียมยอง
โอ้ รถมาลงปุ๊บในหน้ามาเลยป่ะ
ในหน้ามาเลย
โอ้ ในหน้ามาเลยอ่ะแน่นอนแน่นอน เดี๋ยว ถอยรถก่อนครับ
นี่กี่จ่ายตาเดี๋ยวไปเอาดิ
เต๋ ยังจ่ายเงินแค่10,000เดียวเองผมมารถมาให้แล้ว อะ เกียร์ โอ้ย เลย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  ถอยตรงไปก่อน แล้วก็เดินหน้ามานี่ ถอยตรงเดินหน้ามานี่ ถอยเข้านี่ เอาเดินหน้ามา หักมานี่ แหละ ไป หักไปนู่นเยอะเลยหักหมดเลยหักหมดเลย หักหมดเลยหักหมดเลย นี่ เราไม่ธรรมดาครับ โอ้ถอยมาถอยมา หักหมดเลยหักหมดเลย เลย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  เลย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  เอาเลยหักหมดเลยหักหมดเลย เลยเลยเลย เลยเลยเลย เลย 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 โอ้ แล้วมาแล้ว ดับเครื่องเลย เดี๋ยวเราจะว่ายรถกับเขานี่แหละอาศัยเขานี่แหละ
นี่เลยใช่ไหม โอ้ยางมาเยี่ยมเลย
ฮะ
วิ่งไปกี่กิโลแล้วเนี่ย
ยางมีสองคู่นี้ไม่ใหม่ครับ
นี่นะ
ใช่ นอกนั้นใหม่หมดเลย
ยางใหม่
ยางเทหมดเลย ครับ
เอาเห็นว่าขายไปแล้วไม่ใช่เหรอคันนี้
คันไหน
<laughs>
บอ
เห็นลงว่าอะไรนะ
เอาขึ้นรถสไลด์ดูเฉย
นี่นะ
ครับ
ผมขึ้นได้เนาะใหญ่เหมือนกันนะนี่
ครับ12 ตัน แล้วเอากระเป๋าพี่ลงมาด้วย เดี๋ยว
เราขึ้นสไลด์ได้ขึ้นรถเกี่ยวบ้างยังพี่
ยังเลยครับ
เออ
ขึ้นได้ไหม
เอาขึ้นได้มาลองดูเนาะ
ผมว่ามันชัน ผมว่ามันชันนะ ชันไหม ที่ลงเมื่อกี้ตะโกเมื่อกี้
ฉัน
ใช่เหรอ ผมว่าต้องลดยางลงมาอีกเนี่ย
ยังไม่เคยขึ้นรถเกี่ยวนะ
ยังไม่เคยขึ้น
เราขึ้นแถวนี้ดูไหม
ก็ดีเหมือนกันนะถ้าใครอยากขึ้น ลองได้นะมีไหม
ในหน้ารถเกี่ยว
มีไหม ย้ายให้ฟรีเลย
นี่ขึ้นสักสุพรรณ
สวัสดีครับ เดี๋ยวสักย้ายให้ฟรีเลยเนี่ย
มีย้ายไหม นี่จะขึ้นลองขึ้นคันนี้ดู
ลงบันไดลงบันได ลงบันได
มันจะเปื้อนไหมล่ะ
<laughs>
เปื้อนเปล่าเปื้อนพื้นอ่ะ
ครับ
ตรงไหนอ่ะ
รุ่นไหนรุ่นไหน รุ่นไหน
สุพรรณ
กี่คัน โอ้ อ่ะเจอกันใหม่ที่หน้าครับบ๊ายบายครับ
โอเคผมก็เรียบร้อยแล้ว